ไล่ตีกันซะหน่อยไหม รอยย้อนกลับมา sniper warp ลงมาซิลิกเชนแล้วล็อกไปครับยิงกดเน้นๆ กดเน้นๆไม่ได้เดินแล้วก็เรียบร้อยผมเลือดเตอร์ที่ทรีครับ ไปแล้ว sniper กลับไม่ได้ผมเดินช้าผมแล้วก็เรียบร้อยไปฮะ โดเทล warp ซ้อนมาส่วนด้านของซูเมล ก็เกือบตายครับผม แช็คของจริง ปรับเข้าให้ครับผม เจอรัสเซีย sniper เรียบร้อยผม ทางด้านโนของฝั่งซักซ่าตายฮะ วิ่งบีเข้าไปที่เลซอผม ส่งเอาเฟดมาแอสซัสซิเนตซูมอีกแล้วปรับเข้าให้แล้วเล็มนั้นปลดครับผมเรียบร้อยฮะแช็คแช็คอย่างเดียว อีเชอร์ดึงมาไม่โดนครับผมทางด้านของไอเอลตามเข้าย้ำต่อหรือเปล่าส่วนนั้นเตอร์ทีจัดการครับทางด้านซาอยากไปฮะ แล้วก็นี่ครับผมโผล่มาสเมลไล่ไอเอล แอสซอลเซฟเปิดไว้อีเชอร์ดึงครับผม เก็บทางด้านของบาวตี้ลุนใส่ขวดมา โดนตีวิธีครับไอเอลการต่อสู้ของเพลงดาบ เพลงดาบสปิริต โดนทาวเวอร์ไปผมแล้วก็ลิมนั้นหนีฮะ กลับมาได้ครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู สู้กันด้วยเพลงดาบ วางครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู แล้วก็ระเบิดมาเต็มแปลซ้อมเข้าเต็มย้ำต่อฮะ จังหวะนี้ครับเติมเลือดให้ก่อนนะผมทางฝั่งซ้ายถอยครับแอสซิสเนตสูงเปล่าปรับเข้าให้ผมที่นั่นซักซ่า โดดซิลิกเชนจับล็อกไว้ผมเข้ามาคอใส่นั่นเตอร์ทียาวๆไปไพมอรอจะหนีหนีไม่ได้ผมเสียไพมอรอไปฟรีฮะ
You deserve nothing.
เข้ามาครับแล้วก็ชาร์ปเนี่ยวางแล้วก่อนซิลิกเชนจับล็อกไว้ผมโบกเรื่องสโลว์ตายผมราเรเจอร์ปาดมาเติมเลือดให้ก่อนแล้วซักซ่าเซฟลุยต่อไปผมเล็มนั้นถอยออกครับความพริ้วไพมอรออัดเข้าเต็มผมแล้วซับเปอร์บอลยิงแรงจัดผมเรียบร้อยไปครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู ระเบิดไปขาดครึ่งครับผมซูเมลครับอ้าวเจอระเบิดของด้านซายัก เข้ามาในวอร์โซนครับผมอย่าเลยนะ ขาดครึ่งแล้วเมื่อกี้ ระปีมาแล้วเซฟ เอาหรือเปล่า ไปใกล้ระเบิดนั่นซายักกันเลยทีเดียวก็สปินเข้ามาครับ แล้วยังไงต่อซายัก ยังไงเจอระเบิดไปสตาร์ซีผมกระโดดมาแปลซ้อมไม่ทันผมตายไปก่อนกลางอากาศครับ ระเบิดกระจุยกระจายซ้ายขวาผมโอ้โหโอ้โหเซฟกับผมไม่รอดครับ ดำดิ่งในโซนระเบิดนะครับเตอร์ที่ทรีถอยไปเลยฮะ ฝั่งทางด้าน OG ปิงบอกครับเอาเดินเข้ามาในระยะระเบิดสตาร์ซิดขึงกันไว้ผมเจอลูทไปแล้วแปลซอฟดิซิบิเลตออกครับผมถึงด้านสเมลเสียบตัดเสียผมแต่ระเบิดกระจุยกระจายผมเจอด้านเซฟโอ้เหยียบระเบิดขาขาด ฝั่งสเมลไม่รอดผมเรียบร้อยผมดับเบิลคิวด้านซ้ายอยากครับการจะเจาะเข้ามาในดงระเบิดไม่ได้ผมแล้วโนเทลตายครับเบอร์เซอร์คอดึงไว้ต่อเต็มๆนี่ด้านบีทบัตเตอร์เล็บนั้นกระแทกเข้ามาอีกทีไฟมารอวิ่งครับผมยังไงสไนเปอร์ยิงไอซัสเนตสู้เข้าไปปาดไปกับผมแล้วนี่ทีกัดฟันตีแล้วสไนเปอร์ตายไปก่อนนะฮะโอ้ กลางนี้ผมมาเพียวซ่าครับ ไอ แอล ไม่โดนอีเทอร์ เจอไซเลนไปตีทิ้งหรือเปล่าดีคลิปไว้ครับคอมโบดีคลิปแล้วก็ไซเลนนี่ยังได้ครับผม เรียบร้อยครับตียิงได้ตัวตุ๊กตาผีไม่ได้นั่นเอง เลโซ เจอที่ทรีเจอแล้วก็เปิดสเกอร์คออ้าวบิงไปเปิดสเกอร์คอด้านหลังไม่ติดเหงาเหงาครับคอว่าว โซโล่วาร์ปกลับไม่ได้ก็เจอไพมารอไปครับเรียบร้อยฮะ ถอยกันยาวๆ ครับผม อย่าไปแถวนั้นกันเลยสโมกเดินก็ใส่เบอร์เซอร์คอไม่ติดครับยั้งไว้ก่อนแล้วก็ไซเลนติคลิปครับอีเทอร์ดึงมาอีกทีทางด้านแอคไม่รอดผมเจอป่าด้วยสองของเฟครับแล้วตอนนี้ราดเวนเจอร์ไหลเข้ามาอีกทีแบลซอฟใส่เข้าไปเหมือนจะไม่โดนครับผมตอนนี้ทีเข้ามารอไพมารอง้างเต็มครับผมใส่เต็มที่เอมเบอร์เอมเบอร์ไม่รอไอเอลตายครับแล้วระเบิดนี้ระเบิดกระจุยกระจายเซฟบอกแข็งแกร่งฮะไม่เป็นไรไม่เจ็บ ตายสองกับแอคแล้วก็เอมเบอร์ครับ มหาสงครามระเบิด ดูระเบิดระเบิดโอ้สเมล โอ้ ระเบิดระเบิดเวลา อ้าวเจอล็อกขา แปลสองมาผมฮิวไม่ขึ้นครับผมโอ้แล้ววิ่งเข้าระเบิดครับจังหวะนี้ซิลิเชจับล็อกไว้ที่ซักซ่า วางลงครับผมชาร์ปเนลแอสซิเนตซูเข้าไปที่ซักซ่าโดดตีไม่ตายผมซักซ่าเกือบเป็นลม
นิ่งด้วยรัวรัวพี่สุเมธ
อู้ มาอีกครั้งครับผมซายัก
Are those cracks in Dire's top tower?
เปิดเสื้อคอไว้แล้วก็เบรดเมลครับผม แต่นั่นซักซ่าโดนสับแตกครับโซโลคีครับเลโซ มี เล็บแนนมาผมแอสซิเนตสูงไปครับเต็มเต็มที่ได้โดนของกริมโซครับยังไม่ตายเซฟสตันไว้หวดแอครัวๆครับเบรดเมลครับไปก่อนโซไบรมาแล้วก็สตาร์ซีดขึงไว้ต่ออีกทีเลโซไม่รอดครับผม การไหมครับ สตาร์ซีสมา ระเบิดไปหนึ่งที เซฟบอกเดินก็ใส่ได้ผมมีพื้นน้ำอยู่ อาร์เมอร์เกราะเยอะครับแล้วก็รีซีด ระเบิดทิ้งหมดครับเซฟบอกว่าไม่เกรงกลัวระเบิดแล้วเซฟ อีเทอร์ดึงมาไม่โดนนั้นไอเอา ระเบิดมันเป็นแค่การขู่ขู่คำราม วางพื้นน้ำแล้วครับพื้นที่เล่นของเขาเซตระเบิดย้ำต่อ เซฟบอกว่าหวดระเบิดให้ระเบิดหมดฮะนี่ครับเซฟ ไม่สนใจ เติมเลือดให้ต่อครับแอสเนตซูมเข้าไปที่นั่นเซฟเซฟบอกว่ารีเลือดสู้เลยครับ มาดิ มาดิ ก็มาดิ วาร์ปลงล่างผมไป ไล่ล่าโซโล่ครับ โซโล่น่าจะโดนแล้ววิ่งมาต่อครับเซฟ ทำเกมคนเดียวชงเองกินเอง ชงเองกินเอง ไงต่อ ฝั่งโซโล่ถอยหรือเปล่าถอยไม่ได้ผมแล้วก็ตายไปครับ killing spree ของนั่นเซฟ โอ้จัดจานแล้วครับสลาด้าครับ เชอร์ดึงมา ระเบิดเหรอครับผมเซฟบอกหน่วยเคลียร์ระเบิด
Let the smart
นี่ไงล่ะ โอ้
Right over there. Let the smart
อย่านะครับ อย่าไปหยองครับผม นี่ครับหน่วยเคลียร์ระเบิดขาขาดเลย ครับ
Beating on Dire's top tower.
หน่วยเคลียร์ระเบิดเลยครับผม เจอเข้าไปครับชุดใหญ่เมื่อกี้ เจอชุดใหญ่เข้าไปครับผม
Cracks in Dire's top.
ซาอยากบอกว่าหมกเม็ดครับผม วางอยู่จุดนั้นไม่รู้กี่ลูก หมกเม็ดไปซื้อเกิดมาเซฟกับปัดสตาร์ซีดมาดึงย้ำต่อยครับผมหัวทางด้านซูเมลซูเมลตายซูเมลมีสเกิร์ครับคอยรอเปิดไว้แล้วก็โซปลายจากถึงก่อนสตาร์ซีดล็อกอีกแล้วผมระเบิดกระจุยกระจายแล้วก็แปลซ้อมเข้าไปผมด้านโนเทลไม่รอดครับฝั่งนี้เซฟเข้ามาหัวใส่สไนเปอร์สไนเปอร์ตายครับผมซื้อเกิดมาคุ้มกว่าหรือเปล่าครับ OG
Came a long way to see you
โอ้ I came a long way to see you die stun มาอีกทีครับใส่ด้านโซโล่เซฟเดือดเดือดครับปวดปวดไม่หยุดตีไม่หยุดยั้งครับผมเรียบร้อยโซโล่ตาย ถอยกลับมาโรชาต่อครับทางด้านทีม OG แอบวางอยู่นะจ๊ะ แอบวางอยู่นะจ๊ะ
Radiant's courier has been killed.
อ้าว scepter หาย โดนตัดเคอเรียผมไปครับสองนาทีกว่า ร้องสิครับ เป็นงี้
Beating on Dire's top tower.
เอาสวอร์ครับส่องมองเห็นเด็กชี่ครับ ดึงมาใส่ด้านไอเอาไอเอาไม่ได้เดินครับแล้วตายฮะ นี่กำลังเซตระเบิดอยู่ ดามเนี่ยวางไว้แล้วไอเอลตายหรือเปล่าไม่รอดผมเจอปลาขวานมาเจอหน้าแล้วที่พีครับระเบิดใส่ย้ำต่อเบอร์เซอร์คอนลงไว้ครับไม่มีบายมาครับผมไปหรือเปล่าเติมเลือดให้เดินซูเมลซูเมลดิซิมิเลตลุยต่อไหมจะได้เข้าไปใส่เลนหรือเปล่าเฮ้ยไพ่บอลรอเปิดมาต่อเต็มๆผมที่ด้านโอของฝั่งโนวันเจอโซปลายมาใส่เลนกูมาเปิดบีคบีมาต่อระเบิดระเบิดเวลา ระเบิดเวลาผมใส่เต็มจังหวะนี้ครับผมดูดเลือดอยู่ลักซักซ่าเดินไประเบิดตรงนี้ได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมซักซ่าตายครับจังหวะถอยนี่ยากกว่าจังหวะเข้าอีกโอ้ เปิดสกิลคอไม่ติดครับใส่คนไว้ไฟหมดรอเปิดไปใส่สไนเปอร์สไนเปอร์ตายครับเผลอไปหน่อยครับลงมาลึกมีอสวรรค์อยู่ high ground ตรงนี้เด็กครับ เอาครับสไนเปอร์ตายปีซื้อเกิดอยู่ครับเจอโซไบลจับล็อกไว้สตาร์ซินดึงไว้ต่ออีกทีตี tower ครับผม OG ยังไง ยังไงผมซิลิกเชนจับล็อก ทางด้านเซฟหน่วยเก็บกู้ระเบิดครับคือคำไว้ด้านหน้าผม แล้วนี่ไซโคนขึ้นตันไว้ต่อสเปราบล็อกอีกทีเบอร์เซอร์คอเบดเบลครับผมใส่เต็มสไนเปอร์ซอยจากวงนอกผมปีนหน้าซูเมลไดลึกเข้ามาต่อทางฝั่งโนวันเดินยิงเดินถอยถอยยิงไปเลโซค้ำไม่ไหวแล้วเลโซจะตายผมถึงจัดครับผมนี้ก็ได้เซฟเซฟตายครับผมเจอไอเอลฆ่าครับเลตอนนี้ทีจะวาร์ปกลับตอนนี้ทีตอนนี้ทีวาร์ปกลับไปได้ครับ บี เค บี นั่นเองครับแล้วคนกลับว่าไงแอสซิเนตซูมเข้าไปต่อครับ ปรับเข้าไปยิงได้โอโนเทียว ใจเข้ามาดับดิ่งสุระเบิด ยังไงต่อ บี เค บี เปิดไว้อยู่ทางด้านโซโล่พยายามขึงใส่ระเบิดครับ ขึงใส่ระเบิด เซนที่มาไว้ระเบิดอยู่นี่ไงฉันเห็นระเบิดของนายแล้วนายอย่ามาลากฉันเสียระเบิดอย่างนี้ไม่ดี ยิงระเบิดทิ้งกันไปฮะ แม่ อุตส่าห์จะลากใส่ระเบิดครับผมไม่ได้ฮะ วิ่งมาใส่ครับไม่ทัน ถึงไว้ก่อนครับระเบิดต้องถางป่าไปตีระเบิดทิ้งครับ อีเทอร์ทูไซส์มาครับผมซูเมลส่องไว้อยู่ครับระเบิดเต็ม อันนั้นเซฟโยกหลบครับหน่วยเก็บกู้ระเบิด <laughs> เลโซครับ โดดดึงมาครับผม ระเบิดนี่วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียววิบวับวิบวับเลยครับระเบิดไปใส่โอ้เซฟเกือบตายครับผมเติมเลือดให้ด่วนครับไฟมารอเปิดไว้ใส่เต็มด้านหลังนี้ล้วงไปครับ ซูเมลยังไงต่อดีทางด้านเลโซเปิด บี เค บี เหมือนกันผมโซปลายครับผมจับขึงกันไว้ต่อ เลโซผมถอยไปได้ บี เค บี กันแล้วจะหมดครับตอนที่ทรีกับด้านเลโซและนี้ครับโนเทลพยายามถอยครับผมบุกกันทุกจุดครับผมสไนเปอร์ยิงด้านของตอนที่ทีตายโนเทลก็ไม่รอดครับ โดนไอเอลฆ่าผมไซโคนหยุดไว้ก่อนครับ ทางด้านซักซ่าเข้าไปเอาสไลด์หลุดมาอยู่ในระยะทางด้านครีปครับผมแล้วก็เปิดซึกคอมาเน้นๆตีใส่ซักซ่าซักซ่าไม่รอโดนสับหัวแตกไหมฮะ
Let the smart people work.
ระเบิดมันเยอะเกินจะรับไหวครับ
Let the smart people work.
ผมสไนเปอร์เลเวลยี่สิบห้าผมทาเลนครับ ยิงไกลขึ้นอีกครับ สตาร์นัดไว้หวดย้ำต่อที่โซโล่ครับโซโล่ถึงจัด โซโล่เคส ตีนานครับกว่าจะตาย แต่ว่าเน้น stun เน้น stun รัว เน้น stun รัวโซโล่ไม่รอดครับ ตีตัวเบี้ยวฮะ เบิร์ดสกิลคอมาหนึ่งจังหวะนี้ เปิดเบสเมลไล่ได้ต่อผมโซโล่ซื้อเกินครับ ทางด้านสไนเปอร์ตามหลังมาส่วนสเมลจะล้วงสไนเปอร์ไว้อีเทอร์ดึงดักไว้ก่อนครับนี่ระเบิดระเบิดมาต่ออีกทีครับแอคทีฟดับเบิลเดเมจครับไอเอลเซฟครับยืนค้ำอยู่เซฟบอกว่าใส่เดียวได้หมดใส่เดียวได้หมดครับเท็กซี่ตายไม่มีบายครับผม และนี่สไนเปอร์ครับผมโดนขึงซ้ายขวาไม่รู้จะฆ่าใครก่อนจะฆ่าใครก่อนฆ่า support หรือว่าฆ่าใครดีแอสซัสเนตซูมอัดเข้าไปผมที่ทางฝั่งโดนซักซ่าซักซ่าไม่ตายเลโซนไล่สับหัวแตกผมซักซ่าตาย พี เค บี เปิดมาไพบรอหยุดไว้ที่สไนเปอร์สไนเปอร์กันดีสเปลล็อกให้สไนเปอร์สไนเปอร์ยืนยิงแล้วมันตันตนิกครับผมรอบทิศยิงรอบทิศยิงรอบทิศไปจะไหวไหมจะล้มแต่โอ้สเปลอีกแล้วโอ้โซโล่โซโล่เซฟจัดโซโล่เซฟอิลูชันมาผมเป็นตัวตายตัวแทนอิลูชันยิงต่อครับชาร์เบลลงไปที่หน้าของตัวทีทีเปิดเซนคอมาต่ออีกทียิงใส่ยิงใส่ไปเรียบร้อยผม double kill ด้านสไนเปอร์โนวันครับ บอกเลยว่ายังดุ
Dire's bottom tower needs some help.
เลมแนนมาแล้วครับชิวการรีเช็ค เมลถอยสไนเปอร์ยืนยิงแบบเนียนๆ มันจริงๆซื้อเกิดครับสลาด้าแล้วก็ด้านของบีทมาสเตอร์ อีสแนนไปไซเลนไปก่อนสตันสองครับสเปราอีกแล้วสเปราอีกแล้วยิงน็อกแบ็กครับผมเป็ดระเบิดรัวๆเจออิลูชันผมโอ้โหสเปราแล้วอิลูชันเคฟคอมโบนี่มันดีจริงๆครับ เป็นว่าอิลูชันมันอยู่ในสเปราแล้วก็เปลี่ยนลงไปฮะอู้ โหดมากครับผม เชนล็อกไว้ครับ สตันพื้นน้ำไปก่อนนะเซฟ
Expectation.
เอจิตอยู่ที่โนวันครับผมมีชีตมีเอจิตครับผมเปิดไปใส่ไอเอลมีชีต ไอเอลปั๊มชีตโดดตียับต่อโซฟลายจับขึงกันไว้ไพมอรอดับเบิลไปครับผมสไนเปอร์ยิงยับยิงยับยิงยับยิงดาบทองยิงยิงยิงซอยยิงยิงยิงก็หมดยิงให้หัวเป่าหัวหมดเป่าเป่าให้หมดเป่าหมดแล้วครับสไนเปอร์ยิงยิงยิงครับผมซอยยิงไปใส่คนตัดสไนเปอร์ไว้ฮะ ซื้อเกิดมาครับทางด้านไอเอล แล้วตอนนี้แอสซัสซิเนตซูม ปรับคอยเลือดเหลืออยู่ห้าสิบ ถอยครับโนเทล ฟลิกเกอร์ไปก่อนหนึ่งที สายอยากบอกแกต้องตาย แกต้องตายโนเทล แกต้องตาย โอ้โหวางระเบิดอัดเลยครับผม เรียบร้อยฮะอันติรีโมทไม very nice ซอยยิกซอยยิก ยิงทางด้านเนเธอร์วอร์ดออกยิงบ้านต่อสไนเปอร์ เปิดเซอร์คอมาสไนเปอร์ยิงยิงหัวแตกยิงหัวแตกหมดยิงหัวแตกหมดซูเมลได้ก่อน ซูเมลถอยออกครับผมซูเมลอัพมาดิซิเพลสตันสามวิหัวสไนเปอร์สไนเปอร์สตันอีกสวนเลยครับยิงไม่ไหวยืนไม่ไหวครับผมทางด้านของเซฟเซฟตายผมเรียบร้อยครับยิงต่อสไนเปอร์กระสุนเล็กๆกระสุนเล็กๆลอยไปซักซ่าตายไหลต่อที่ซูเมลครับผมแตกพ่ายฮะ สิ่งนัดมาครับผมและ จี จี ครับ สองศูนย์ บนนัดโปไม่มีเกมสามครับสำหรับ OG สุดๆไปเลยพี่น้อง ยี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดนาทีแห่งความเดือดครับผมเดือดจริงๆเดือดจัง โอ้โห